สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มเห็นคนเก็บของเก่าอยู่ข้างทางเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากหลังจากผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อวรเชษฐ์ เอมเปียได้มีการโพสต์ภาพขณะที่กำลังช่วยเหลือคนระหว่างทางโดยระบุว่าโรงทานเคลื่อนที่เช่สมายบัฟฟาโลวันนี้เดินทางมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับใหม่วุฒิพรจันหอมประดิษฐ์ระหว่างทางเจอสองสามีภรรยาเข็นรถหาเก็บของเก่าก็จอดรถลงไปพูดคุยถามถ่ายทุกสุขอย่างไรเดินไกลไหมเขาบอกว่าวันหนึ่งเดินหาเก็บของเก่าระยะทางไม่ต่ำกว่า20กิโลเมตรมีความเป็นอยู่ไม่ค่อยดีเลยผมก็ให้เงินให้ข้าวสารของกินให้กำลังใจเขาได้มีกำลังใจสู้ๆต่อไปสู้ๆครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ